สรรพคุณของเขาน่าสนใจมากเลยนะคะ
2000円が750円やな。
มันอยู่ในตระกูลเดียวกันกับกีวีแต่ไม่ใช่กีวีนะคะ
で、3000円と1200 円やな。
หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะ
で、300、これやと350 を例えば3 つかけると1050円やな。
เขามาผ่านกรรมวิธีการอบแห้ง ไม่แห้งมากเหมือนกับแช่อิ่มเนี่ยนะคะ
で、得ねや。350 2つかけると700 やろ。
ทานเป็น snack ค่ะสรรพคุณที่น่าสนใจก็คือ
これは50g 得で、これは150g 得。
1. ช่วยลดความดันโลหิตสูง 2.
とりあえず
ช่วยลดไขมันในเลือด
かけなので、最初は
ช่วยระบบขับถ่ายในร่างกาย
2000 円からいきます。
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยพวกนี้ที่มีปัญหาจะเป็นกับคนที่ธาตุเย็นค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ สงสัยแน่นอนเลยค่ะ ซื้อถุงหนึ่งอันนี้ 2,000 ใช่ป่ะ
でも一年中出てるお店じゃないような気がするんですけど。
2 ถุงละ 2,000 เยนค่ะอันนี้นะคะ
はい。
อยู่ได้เป็นปีเลยนะคะ
とにかくもう、ある
ให้ทานวันละนิดนะคะอย่าทานเยอะเพราะว่ามันแรงมาก
うちに多分また帰ったらね、これもう1 週間もせんで、これいいやつだけ、
แล้ววิธีการเก็บก็คือ ฟรีซในตู้เย็นเอาไว้ห้องแช่แข็งนะคะแล้วแบ่งออกมา
ね、持ってきたんやけど、これ住所と名前だけしか書いてない人おるわ。
วันละนิดละนิดเอามารับประทานค่ะ
そうですね。ね。そんな何もお客さんに読んだって仕方ない。
ด้วยเอกลักษณ์ทั้งในด้านศิลปะวัฒนธรรม สถาปัตยกรรมวิถีชีวิต งานเทศกาลแห่รถในฤดูใบไม้ผลิและฤดูใบไม้ร่วง เทศกาลไฟในฤดูหนาว ตลอดจนความสะดวกสบายในการเดินทาง ทำให้ทาคายามะเป็นอีกหนึ่งเมืองที่นักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามาเป็นจำนวนมาก การเดินทางจากทาคายามะก็แสนจะง่ายดายค่ะ หากคุณผู้ชมเลือกมาทางรถไฟ JR นั่งจากเมืองนาโกย่าใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่ง หรือจะโดยสารรถบัสประจำทางจากเมืองชิราคาวาโกะมาก็ได้ ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงเท่านั้นเองค่ะ และสำหรับเทลมีไร้พรมแดนในวันนี้ เป็นเรื่องเกี่ยวกับประโยชน์ของการทำสปาจากผู้เชี่ยวชาญในวงการสปา โดยเฉพาะการทำสปาของบ้านเราที่คนทั่วโลกยอมรับกันค่ะ
การเข้าสปาเดี๋ยวนี้นะคะไม่ใช่เป็นสิ่งที่ฟุ่มเฟือยอีกต่อไปแล้วนะคะการเข้าสปาเนี่ยมีประโยชน์มากมายซึ่งประโยชน์ที่ได้รับเนี่ยนะคะก็คือไปช่วยกระตุ้นระบบการหายใจให้ดีขึ้นกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตแก้อาการอ่อนล้าคลายความตึงเครียดลดอาการปวดเมื่อยนอกจากนั้นนะคะก็ยังลดอาการปวดหลังปวดกล้ามเนื้ออาการปวดบวมกระตุ้นการทำงานของต่อมน้ำเหลืองนะคะแล้วก็ทำให้จิตใจเนี่ยสมดุลค่ะนำจิตใจให้เข้าสู่สมาธิแล้วก็สร้างความสมดุลลดความกังวลกระตุ้นพลังชีวิตนะคะเราจะนำเสนอประสบการณ์สปาที่ดีเยี่ยมจากพนักงานผู้ให้การบริการอย่างมืออาชีพค่ะจะไม่หยุดนิ่งในการที่จะขยายสาขาพร้อมทั้งพัฒนาสปาเมนูใหม่ๆอย่างต่อเนื่องเพื่อการยกระดับของการบริการลูกค้าให้มีความพึงพอใจสูงสุดเติบโตไปอย่างยั่งยืนพร้อมเพิ่มพูนมาตรฐานคุณภาพของพนักงานรวมทั้งตอบแทนสังคมด้วยคุณค่าของสปาไทยสู่สังคมค่ะเชิดชูวัฒนธรรมไทยสู่สากลค่ะ
สนับสนุนโดยเครื่องสำอางเทลมี ภูมิใจใช้เทลมี